ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา คำทำนายดวงชะตา ราศีพฤษภ ประจำเดือนมกราคม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีความสำคัญกับท่านยิ่งนัก และในเดือนนี้ท่านได้รับอิทธิพลจากดาวพระเกต ดาวอาทิตย์ ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นภายในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเกิดแบบฉับพลัน เรื่องบางเรื่อง บางสิ่งเกิดขึ้นนอกเหนือจากการวางแผนของท่าน และสำหรับไฮไลท์จุดเด่นภายในเดือนนี้ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภดวงชะตาของท่านนั้นในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะได้รับการสนับสนุนจากคนที่อยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้แต่ผู้มีพระคุณ พ่อแม่พี่น้องต่างๆ ค่อนข้างที่จะเข้ามาเสริมท่านดีนักแล ในเดือนนี้และภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในตอนนี้ดูเหมือนว่าท่านจะต้องใช้ความพยายาม ใช้ความเพียร มานะ อุตสาหะ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมาก ไม่ว่าจะเป็นในทางความคิด หรือแม้แต่ในทางการกระทำ ตัวท่านนั้นจะต้องใช้ความเพียรมานะ หรือเรียกสั้นๆว่าในเดือนนี้ท่านจะต้องมีความอดทน มีความเหน็ดเหนื่อย เกิดขึ้นมากกว่าในช่วงที่ผ่านมา ก็ว่าเป็นเรื่องการงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน ก็จะมีความเร่งรีบ มีความรีบร้อน เกิดขึ้นได้เช่นกัน แต่ถือว่าภาพรวมในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภ ท่านก็ยังคงเดินอยู่ในทิศทาง อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงชะตาของท่านนั้นยังคงดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ สำหรับภาพรวมในเดือนมกราคมของชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนนี้ดูเหมือนท่านจะโดดเด่นในด้านการงาน หน้าที่การงานของท่านจะขยับ จะปรับ หรือจะเกิดความมั่นคง ซึ่งในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ ผู้ที่สนับสนุนท่าน หรือแม้แต่หุ้นส่วนของท่าน ดูเหมือนจะให้การสนับสนุนท่านเป็นอย่างมาก ท่านจะได้รับคำชมในช่วงเดือนนี้อย่างมากเลยทีเดียว ส่งผลให้ท่านนั้นได้รับความไว้วางใจในการมอบหมายงานสำคัญสำคัญ หรือแม้แต่โอกาสสำคัญก็จะเกิดขึ้นกับท่าน จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำไม่ทัน นั้นได้แสดงศักยภาพในตัวของท่าน จึงทำให้โอกาสดีๆหลั่งไหลเข้ามาหาชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้จะมีโอกาสที่ดี และท่านจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ มีการแลกเปลี่ยนความคิดกับบุคคลที่เข้ามาทำงานร่วมกับท่าน จึงทำให้ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์มีโอกาสจะพบเจอช่องทางต่างๆ ที่จะสามารถสร้างโอกาส สร้างงาน สร้างเงินให้กับท่านได้ในอนาคต ท่านจะสามารถหารายได้จากช่องทางเหล่านี้ แต่สำหรับชาวราศีพฤษภต้องระวังปัญหาที่จะทำให้งานของท่านเกิดสะดุดติดขัดได้เช่นกันค่ะ ก็มาจากชาวราศีพฤษภต้องระวังคำพูด การติดต่อ การประสานงานต่างๆ ท่านจะพบเจอกับบุคคลที่ไม่ให้ความร่วมมือกับท่านเท่าที่ควร ทำให้งานนั้นไม่คืบหน้า ไม่ก้าวหน้า การประสานงานต่างๆนั้นติดขัดทำให้ท่านนั้นต้องตามงานด้วยตัวเองอยู่บ่อยครั้ง หรือแม้แต่การอาศัยในช่วงเดือนนี้ก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะพบเจอกับปัญหา ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภระมัดระวังคำพูด และการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี หลีกหนีการใช้ความรุนแรงค่ะ หลีกหนีโต้เถียง หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง เพราะจะทำให้งานของท่านนั้นเกิดความเสียหายมากขึ้น เข้าไปอีก และอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะเตือนชาวราศีพฤษภ ท่านต้องระวังเกี่ยวกับงานของท่าน ก็คือการที่ท่านนั้นจะรับงานในเดือนนี้เข้ามามากเกินตัว ระหว่างการส่งงาน วันเวลาในการส่งงานนั้น จะพบเจอกับความติดขัด งานของท่านนั้นจะยืดเยื้อ จะเกิดความล่าช้า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นปัญหา เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนกระบวนการทำงานของท่าน จะทำให้งานของท่านนั้นเสร็จไม่ทันวันกำหนด จึงเป็นเหตุให้จำเป็นต้องเลื่อนวันส่งออกไป หรือหากท่านเร่งรีบทำงานจนเสร็จ ก็จริง งานของท่านนั้นจะไม่ได้คุณภาพ งานของท่านนั้นจะพบเจอกับปัญหาหลายหลายด้าน เกิดปัญหาเต็มไปหมด ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังปัญหาทั้งสองสิ่งนี้ที่จะเกี่ยวกับงานของท่านเอาไว้ด้วยค่ะ และสำหรับการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนธันในช่วงเดือนมกราคม การเงินของท่านในเดือนนี้ดูเหมือนในทิศทางที่ดี งานของท่านนั้นจะเข้ามาอย่างมากมาย ก็ส่งผลให้การเงินของท่านนั้นจะเกิดความเป็นพิเศษ ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ท่านจะได้เงินจากการติดต่อ การประสานงานต่างๆ ถึงแม้ว่าจะมีการติดขัดเกิดปัญหา แต่ท่านก็จะได้เงินจากส่วนนี้เข้ามาเช่นกัน การต่อรองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภ ท่านจะเป็นการติดต่อเกี่ยวกับการค้าการขาย ท่านจะทำมันออกมาได้ดี ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างก็ตาม งานที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไป ก็ดูเหมือนว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะได้ทำออกมาดี ท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาดค่ะ ท่านหวังเอาไว้ แม้แต่งานที่จะทำแล้ว จบโดยใช้ระยะเวลาไม่นาน ไม่ว่าจะเป็นงานรับจ็อบต่างๆ ท่านจะพบเจอ กับงานลักษณะนี้ที่ค่อนข้างเข้ามาหาท่านมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนมกราคม รายได้ผลประกอบการต่างๆ ก็จะทำให้กระเป๋าสตางค์ของท่านดูอ้วนท้วนสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว สำหรับชาวราศีพฤษภในตอนนี้ แต่สิ่งที่ท่านต้องให้ความสำคัญ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินของท่านนั้น ชาวราศีพฤษภท่านต้องระวังค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าภาษีสังคม ไม่ว่าจะการกิน การเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้ที่บ่อยเกินไป ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ การกินเที่ยวต่างๆ ขอให้ท่านให้ความสำคัญ เน้นย้ำตรงนี้เอาไว้ ท่านต้องระวัง ท่านจะหมดเงินไปกับสิ่งเหล่านี้ ท่านต้องระวังเงินที่ท่านหามาได้ หามาได้ง่ายก็จริง แต่มีเกณฑ์ที่ท่านจะเสียเงิน มีเกณฑ์ที่ท่านจะเสียเงินขาดมือ ในช่วงเดือนนี้ได้เช่นกันค่ะ หากชาวราศีพฤษภตัวท่าน มีวินัยในการจับจ่ายใช้สอย เชื่อว่าเงินจะไม่ขาดมือ ท่านมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ไม่ขัดสนอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคม ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาที่ตัวท่านนั้น ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวท่าน จะมีคนเข้ามาสนใจในตัวท่าน อยากจะเข้ามาดูแล อยากเข้ามาใกล้ ดูแลอย่างใกล้ชิด ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเรื่องราวที่ดี สำหรับชาวราศีพฤษภ ท่านมีเกณฑ์จะพบเจอ ที่ท่านจะพบเจอความรักที่สวยงาม สำหรับคนโสดในตอนนี้ก็ขอให้ท่านเน้นย้ำให้ระวังมีเกณฑ์ที่ท่านจะเข้าไปเป็นมือที่สาม อาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ ขอให้ท่านให้ความสำคัญให้ดี นอกจากตัวท่านจะเข้าไปเป็นมือที่สามแล้ว ก็ขอให้ท่านระมัดระวังการที่ท่านนั้นจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดจากความรัก ความลุ่มหลง ความเสน่หาต่างๆ จะทำให้ท่านนั้นมีการเงินที่ติดขัด มีการเงินที่คล่องมือ ก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ ซึ่งภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคม เรื่องดีๆ เรื่องที่เป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นกับท่านหลากหลายเรื่องราวด้วยกัน และสำหรับเรื่องราววุ่นๆที่ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้น มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอในเดือนนี้ ขอโฟกัสไปแค่สองเรื่อง มีโอกาสจะเกิดขึ้นค่อนข้างสูง เรื่องแรก ชาวราศีพฤษภขอให้ท่านระวังให้ดีไม่ว่าจะเป็นของมีคม กรรไกร หรือแม้แต่การทำงาน ขอให้ท่านอย่าประมาท อย่า เพราะจะทำให้สร้างความวุ่นวายในชุมชน ทำให้ท่านนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายในการรับผิดชอบ หรือแม้แต่ตัวท่านจะเสียเงิน เพราะสัตว์เลี้ยงก็เป็นไปได้ และยังคงรวมไปถึงสัตว์มีพิษต่างๆ แมลงมีพิษต่างๆ อย่าได้ประมาท มีโอกาสที่ท่านจะได้รับบาดเจ็บ ได้รับอันตรายก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี เรื่องสองก็ถือว่ามีเกณฑ์ มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภก่อนจะส่งท้าย สิ้นเดือนมกราคม ขอให้ท่านนั้นระวัง มีโอกาสต่างๆ จะทะเลาะ จะผิดใจกับคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคนในฝั่งของตัวเอง หรือญาติฝั่งคนรัก คู่ครอง และยังคงรวมไปถึงเขยสะใภ้ เพื่อนบ้าน มีโอกาสจะเกิดขึ้น เกิดปัญหาได้ขึ้นเช่นกันค่ะ ปัญหาเก่าๆที่สะสมหมักหมมมานาน มีโอกาสที่จะมาปะทุกันในช่วงนี้ และยังคงรวมไปถึงปัญหาเพื่อนบ้านที่ท่านต่างยอมหรือไม่ยอม ไม่กล่าวมานาน เหลือทน ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเกิด มีปัญหากันในช่วงเดือนนี้ค่ะ ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ท่านมีสติอยู่กับตัว มีความรอบคอบ ใช้เหตุใช้ผล หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง โต้เถียง การใช้กำลัง ระมัดระวังจะเกิดเรื่องต่างๆ และอาจจะลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่โต จนจะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเจรจา หรืออาจจะเลอะเลย เป็นคดีความ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี ซึ่งปัญหาทั้งสอง ชาวราศีพฤษภ ระมัดระวังไม่ประมาทเชื่อว่าท่านสามารถผ่านพ้นกับปัญหานี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ จบการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น ไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้จนจบ แล้วพบกันใหม่ ใบบัวบุญ channel สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ